สวัสดีครับ พบกันทุกเช้านะครับกับ UTRADE Morning Call สรุปประเด็นที่เกิดขึ้นแล้วก็แนวโน้มการลงทุนในวันนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศต่างประเทศสักนิดนึงครับ ก็เมื่อวานตลาดเองถือว่า ฟื้นตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็เราก็ยังคงมุมมองภาพของการเกิด การฟื้นตัวในช่วงปลายปีต่อช่วงต้นปีอยู่นะครับ โอเคนะครับก็บรรยากาศของการลงทุนในตลาดต่างประเทศเมื่อวานต้องถือว่าไม่ค่อยมีอะไรนะก็คือถ้าในฝั่งของยุโรปเองเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นนะครับอาจจะมีเยอรมันที่ติดลบนิดหน่อยนะบางมากๆเลยแต่ว่านอกนั้นฝรั่งเศสอิตาลีอังกฤษเองก็ปรับตัวดีขึ้นนะครับ ในฝั่งของเมื่อวานเนี่ยจะมีการประชุมของทางด้าน ECB นะครับซึ่ง ก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวของทางด้าน ตลาดยุโรปไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่เพราะว่าในฝั่งของ ECB เองเนี่ย ก็คงดอกเบี้ยตามคาดนะครับแต่ว่าก็มีการปรับคาดการณ์เกี่ยวกับทางด้านของตัว GDP ลงนะครับแล้วก็เงินเฟ้อก็ลงด้วยก็โดยรวมเป็นโทนของตัวเลขเศรษฐกิจที่ <coughs> มันดูอ่อนกำลังลงนะครับแล้วก็ตลาดเองก็ยังคาดว่า ECB เองอาจจะมีการปรับลดดอกเบี้ยในปีหน้านะครับแล้วก็ตรงนี้แต่ว่าก็ต้องถือว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยความแข็งแกร่งของตลาดแรงงานหรือว่าตัวเลขเศรษฐกิจโมเมนตัมต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยกว่าในฝั่งของอเมริกานะครับ ในฝั่งของทางอเมริกาเมื่อวานก็ปรับตัวขึ้น 0.43% นะครับ NASDAQ 0.19 แล้วก็ S&P 500 0.26 ส่วน Emerging Market ในฝั่งเอเชียเนี่ยจะเห็นว่าปรับขึ้นดีกว่านะครับอย่างวันนี้ญี่ปุ่น 1% เกาหลีใต้ 1% นะครับฮ่องกง 1.27% นะครับแล้วก็ตลาดอื่นก็ลดหลั่นกันไปนะครับ ทีนี้ในฝั่งของบ้านเราเมื่อวานเนี่ยปรับตัวขึ้น 20.97 1.54% นะครับ ก็ <coughs> จะบอกว่าทิศทางของตลาดบ้านเราเองก็ยังมีโอกาสที่จะเดินหน้าอยู่อาจจะไม่ใช่เป็นการกลับขึ้นไปเลยนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าถ้าเรามาดู Set Index เนี่ยเราก็เห็นว่าโซนสำคัญของ Set Index เนี่ย <coughs> เราอาจจะพอแบ่งได้เป็น 3 พื้นที่นะครับก็เห็นว่าพื้นที่ที่ 1 ก็คือการปรับตัวขึ้นของ Set Index เนี่ยนะครับอันที่ 1 ก็คือ จากแถว low เดิมนะอาจจะมีว่าเมื่อวานนี้จริงๆมีการต่ำทำ new low ด้วยนะในวันก่อนหน้านั้นนะครับแต่เราก็เห็นว่าลักษณะการทำ new low ในรอบที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็น new low ที่ volume ไม่ได้หนักนะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็น volume ที่แบบโอ้ขายกันแบบกระหน่ำ summer sale เลยนะครับแล้วก็เห็นการดึงกลับมา ให้มัน <coughs> สามารถที่จะยืนเหนือเนี่ย low ในช่วงของทางด้านรอบก่อนหน้าได้เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับเป็นการสร้างสัญญาณ divergence ให้มันครบ loop นะก็คือเราเห็นว่าก่อนหน้านี้ Set Index เองต่ำลงนะสัญญาณ RSI เนี่ย เริ่มไม่ได้ต่ำกว่าเดิมแล้วนะครับแล้วก็ที่เหลือคือแค่การจิ้มให้มัน low ให้ได้แล้วก็ดึงกลับก็จะสามารถสร้าง รูปแบบของตัว bullish divergence ได้นะเพราะฉะนั้นภาพตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นภาพของการเกิด bullish divergence และเพียงแต่ว่าการฟื้นตรงนี้จะให้เห็นภาพของการกลับขึ้นไปเป็นบวกเลยก็ตลาดเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันจะเหนื่อยตรงที่ว่ามันมีแนวต้านสำคัญที่แข็งมากๆที่ต้องผ่านให้ได้ก็คือเส้นนี้นะครับซึ่งเราจะเห็นว่า ถ้าเราดู support ของตลาดในรอบที่ผ่านมาแล้วก็ถือว่าอาจจะถือว่าเป็น next line ที่มันหลุดลงมานะก็คือตัวของแต่แถวประมาณสัก 1,445 วันนี้ถ้าเรากลับขึ้นไปเนี่ยมันอาจจะอยู่แค่ประมาณสัก 1,430 นะดังนั้นก็แปลว่าตลาดตรงนี้จะถือได้ว่าเป็นทรง กลางๆไม่ได้บวกพิเศษไม่ได้ลบมากๆนะครับนะก็คือฟื้นขึ้นไปเนี่ยก็จะมีแนวต้านแถวเท่าไหร่อ่ะ 1,406 ถึง 1,430 นะดังนั้นก็ต้องบอกตั้งแต่ทรงนี้ครับ 1,370 ขึ้นไปถึงประมาณ 1,400 ถึง 1,430 เนี่ย น่าจะเป็นพื้นที่ในการที่ตลาดเองจะมีโอกาสฟื้นตัวแบบที่เรียกว่ายังไม่ต้องไปกังวลมากนักนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ย ตลาดแบ่งเป็น3โซนเนี่ยที่เราเรียนแล้วก็คือว่า1โซนของการลงมาต่ำกว่า 1,355 2 คือโซนที่ trading ระหว่างนี้ครับ 1,370 ถึง 1,430 แล้วก็อันสุดท้ายก็คือโซนที่มันสูงกว่าแถว 1,430 ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าวันนี้เราคงจะอยู่กับโซนแถวโพน 1,370 ถึง 1,430 เป็นหลักอยู่ก่อนนะครับอยู่ในโซนตรงนี้ถ้าไม่ได้มีภาพของความเปลี่ยนแปลงหนักๆอะไรขึ้นมาเนี่ยเราน่าจะเห็นการทยอยฟื้นตัวของหุ้นรายตัวรายกลุ่มราย sector ได้แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย ตลาดเองอาจจะเหมือนไม่ได้เยอะนะเพราะว่าจากตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยเหมือนกี่เปอร์เซ็นต์เองนะครับตอนนี้1378ใช่ไหมขึ้นไปก็อาจจะโทษทีตัวนี้ปิดที่13ใช่1378นะมัน เพราะฉะนั้นถ้าขึ้นไปเนี่ย 1430 ก็50จุดใช่ไหม50จุดแต่50จุดตรงนี้ อาจจะ 3-4% ในเชิง Index แต่ในเชิงของหุ้นรายตัวเนี่ยอาจจะขึ้นไปได้เป็น 10% เลยก็ได้ในหุ้นบางตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็ภาพตรงนี้ระยะสั้น หุ้นในกลุ่มที่เป็นพวก yield sensitive เนี่ยก็ยังมีแนวโน้มขึ้นได้ดีจริงๆแล้วภาพของหุ้นในกลุ่มที่เป็น yield sensitive เนี่ยมันก็มีลักษณะ หรือมีภาพบางอย่างเนี่ยที่มันสามารถที่จะมองในเชิงของทางด้านปัจจัยพื้นฐานก็ได้นะครับนะคือจริงๆแล้วเราลองมาดูตัว คือเราลองมาดูต้องใช้ตัวไอ้ TQ นะครับ โอเคเรามาดูตัว TQ กันนิดหนึ่งก็ได้ จะเห็นว่า TQ เนี่ยถ้าไปดู Set Index เนี่ย เราก็เห็นว่า Set Index เนี่ยช่วงก่อนหน้านี้มันก็ไปอยู่ในจุดที่ทำไมครับ PE สูงเหมือนกันนะ22 เท่า นะไม่นับช่วงนี้ช่วงนี้เป็นช่วงที่สูงแบบไร้สาระหาเหตุหาผลไม่เจอนึกออกไหมครับเพราะว่าเป็นช่วงที่มัน เจอโควิดไปกำไรหาย บริษัทจดทะเบียนบางส่วนก็ขาดทุน PE ก็เลยหายกำไรบางตัวหายก็เลยกลายเป็นว่ากำไรน้อย PE ของตลาดในพุ่งสูงไปเยอะมากนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็กลับมาสู่ภาวะปกติแต่เราเห็นแล้วว่าปัจจุบันเนี่ยภาวะปกติเนี่ยเซ็ตอาจจะแกว่งอยู่แถวประมาณ PE ที่เป็น trailing เนี่ยประมาณสักแถว 17 กว่าๆถึงสักเท่าไหร่ครับ ขึ้นถึงประมาณ20 ต้นๆเนี่ยจะให้ผ่านตอนนั้นไปเยอะๆก็ไม่ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองภาพแบบนี้ก็จะเห็นว่าเฮ้ย SET Index เนี่ย ก็เริ่มมาอยู่ในโซนนี้แล้วเราไปดูตัวอื่นๆบ้าง เราก็เห็นว่าอย่าง CPALL เนี่ยนะครับ มาอยู่ที่ PE แถวเท่าไหร่ครับวันก่อนที่เราคุยกันก็คือประมาณแถว PE ช่วง 29 ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าไปดู forward PE นะคือจะเห็นว่าถ้าดู trailing เนี่ย โดย trailing เนี่ยตรงนี้ค่อนข้างจะเป็นจุดต่ำแล้วนะแต่จริงๆแล้วถ้าไปดูแล้วก็จะเห็นว่าเอ้ยถ้าไปดูเป็น forward เนี่ย forward PE ของ CPALL เนี่ยวันนี้กำไรดีขึ้น forward PE อยู่ 24-25 เท่าเองก็แปลว่า เสมอกับ โลแถวๆนี้ เพราะฉะนั้นก็แปลว่าจากนี้ไปแถวๆนี้หุ้นจะไม่ขึ้นไม่ลงเยอะละถ้าลงก็ไม่เยอะแล้วแล้วกลับกันโอกาสที่จะฟื้นก็จะเริ่มมีนะครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่าไอ้ CPALL ก็เป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่ de-rating ลงมาจนถึงระดับที่มันจะเริ่มฟื้นตัวได้แล้วก็ไม่ใช่แค่ CPALL นะครับจะเห็นว่าการเกิด de-rating หรือการลงมา complete de-rating ในหลายๆ sector เนี่ยมันก็เริ่มมาอยู่ในจุดที่มันโอเคแล้วนะครับคือถ้าไปดูในกลุ่ม finance นะต้องย้ำนิดนึงนะในเชิงปัจจัยพื้นฐานเนี่ยในกลุ่ม finance เนี่ยเรายังมองความกังวลในเรื่องของการตั้งสำรองหนี้เสียแล้วก็ปัจจัยต่างๆที่เข้ามากระทบได้แต่ถ้าเรามาดูว่าเอ้ยในระหว่างช่วงสั้นเนี่ยถ้าเราหลับตาข้างหนึ่งในเรื่องนั้นแล้วก็ในช่วง1เดือนข้างหน้าตรงนี้จนกระทั่งถึงกุมภาถึงมกราซึ่งอาจจะเป็นช่วงที่บรรยากาศของการซื้อขายดีกำไรของกลุ่ม finance ก็จะยังไม่ได้มารบกวนจิตใจเท่าไหร่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเห็นภาพของการฟื้นตัวหรือเปล่าก็ต้องบอกว่ามันมีครับ เพราะว่าอย่างอะไรโอ้ยไปพิมพ์ตัวไหนเนี่ยฮะ อย่างเช่นติดล้ออย่างเงี้ย เราก็เห็นว่าติดล้อวันนี้ลงมา PE เท่าไหร่ครับ10โอ้ต่ำสุดนี่คือ14 15เท่าที่เป็น trailing ด้วยนะ ที่เป็นแล้วก็ตอนนี้กำไรมันก็อย่างน้อยสุดช่วงสั้นช่วงนั้นเราก็เห็นว่ามันก็ไม่ได้แย่ไปกว่านี้นะเพราะฉะนั้นเราก็เห็นว่า PE ของกลุ่ม Finance เนี่ยแถว15ถึง21 22เท่าเนี่ย พอไปวัดไปวาได้นะหรือเป็น trading range ที่เราจะเห็นว่าอยู่ในโซนแถวๆนี้นะครับแล้วก็เราจะเห็นว่าไม่ใช่แค่ติดล้อนะตัว MTC ก็ลงมาแถวโซน นี้เช่นเดียวกันนะถึง10โอ้13เลยอ่ะ เห็นไหมหรือว่าตรงนี้ก็14ใช่ไหม แล้วก็แถวประมาณโซนนี้ครับ ได้ถึง22 23นะหรือถ้าไปดูสวัสดิ์ โอ้หลั่นล้า ก็จะเห็นว่ามันก็ลงมา เยอะเหมือนกันนะ42เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันซึ่งในก่อนหน้านี้มันเป็นตัวที่เห็นไหมโลของคนอื่น15ไอ้นี่13มันก็แสดงว่าสวัสดิ์เองอาจจะ suppose ที่จะเทรดในระดับที่มันต่ำกว่าแต่ก็เห็นว่าโอกาสที่มันจะฟื้นกลับมาแถว17 18ก็จะเริ่มเข้าสู่จุดที่มันมีโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าในหลายๆตัวนะในกลุ่มของทางด้านไฟค้าปลีกเองก็ดี Finance ก็ดีนะครับก็จะเริ่มเห็นโอกาสของการเกิดการ recovery ของ de-rating นะหรือว่าเริ่มเห็นการ ตัว recovery ของการเกิดพวกที่มันเกิด de-rating ไปเยอะๆได้นะครับเพราะฉะนั้นภาพตัวนี้ก็หลายๆตัวครับมีโอกาสที่จะเกิดการฟื้นตัวอาจจะยังต้องใช้เวลานะกว่าที่จะสามารถตอบได้ว่ามันจะกลับไป สู่จุดที่มันเป็น ขาขึ้นได้หรือเปล่าหรือจะเริ่มฟื้นกลับไปจนกระทั่งฟื้นตัวได้จริงจังหรือเปล่าแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าบนภาพตรงนี้โอกาสที่มันจะเกิดการฟื้นตัวได้ในระดับหนึ่งในหุ้นหลายๆตัวเนื่องจากการที่มันลงมาแตะแนวรับทางปัจจัยพื้นฐานนะครับเราจะมองอย่างนี้เป็นแนวรับทางปัจจัยพื้นฐานก็ได้เนี่ยในหุ้นหลายๆตัวโดยเฉพาะหุ้นขนาดกลางขนาดใหญ่พวกนี้มันอยู่ในจุดที่มีนะครับประกอบกับกลุ่มของทางด้าน Finance เองก็เป็นกลุ่มที่เป็นอะไรครับเป็นตัว interest sensitive แต่ที่ช่วงที่ผ่านมาโดนเรื่องของตัว interest เข้าไปก็น่าจะเยอะนะครับดังนั้นตรงช่วงเวลาตรงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มันเริ่มเห็น relaxation ที่มันจะฟื้นตัวได้ในช่วงประมาณสัก1เดือนข้างหน้านะครับนะดังนั้นก็ต้องบอกว่าเราก็คงจะทยอยเห็นนะครับหรือแม้กระทั่งหุ้นโรงไฟฟ้าเพียงแต่หุ้นโรงไฟฟ้าความยากก็คือว่า มันมีช่วงที่มันขาดทุนด้วยนึกออกไหมครับเพราะพอมีช่วงที่มันขาดทุนด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่า ตัวด้านกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยเราเอาเทคนิควิธีการเมื่อกี้มาดูในเชิง PE ไม่ค่อยได้เพราะว่าเนี่ยครับเห็นไหมพอตอนขาดทุนกำไรบางเนี่ย PE 30,000 เท่าเนี่ยไร้สาระไปเลยนะ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็ยังดู ไม่สามารถที่จะมาใช้ได้เท่าไหร่นะครับนะก็เลยกลายเป็นเจอช่วงเวลานั้นเข้าไปนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็ยังอยู่ 70-80 เท่านะเพราะฉะนั้นต้องไปดูเอาลุกโดยวิธีการอื่นเอานะครับ ก็จะมีหลายๆตัวนะ หรืออย่างอามานะก็ de-rating ลงมาจนกระทั่งทำไมครับ ก็อย่างว่าช่วงที่ผ่านมาตอนแย่ๆก็เท่าไหร่8เท่า9เท่าใช่ไหมคือโอเคมัน reasonable ที่มันจะ PE ต่ำกว่า finance ตัวอื่นนะเพราะว่า finance ตัวอื่นๆอาจจะ ROE สูงกว่าแต่โมเดลของอามานะเองเนี่ยมันเป็นโมเดลของการที่ <coughs> ต้องไม่ได้มีสาขาเองนึกไหมครับแต่คนอื่นได้ ROE สูงเพราะตั้งสาขาเองแต่ก็มี cost ที่สูงกว่าส่วนอามานะไม่ได้ตั้งสาขาเองใช้คนอื่นในการเป็นมือไม้ในการที่จะเป็นตัวแทนในการที่จะปล่อยกู้นะเพียงแต่ว่า center ตรงกลางที่พิจารณาว่าจะปล่อยกู้มากกู้น้อยยังไงให้เงินทุนเท่าไหร่นะครับก็จะขึ้นอยู่กับส่วนกลางที่ต้องมีการพิจารณานะครับใช้เทคโนโลยีมาช่วยนะครับบางทีเดี๋ยวนี้ก็การจะประเมินพวกนี้ก็สามารถที่จะส่งทำไมครับถ่ายรูปแล้วก็ส่ง ให้ทางด้านคนที่ทำหน้าที่ประเมินในการที่จะดูได้นะครับผมไม่แน่ใจว่า <coughs> บางท่านเคยเคลมประกันผ่านทางออนไลน์หรือยังนะครับอย่างเช่นถ้าบางที่เนี่ยเคลมประกันผ่านออนไลน์เราก็จะทำไมครับวิดีโอคอลคุยกับพนักงานแล้วก็คอยกดถ่ายรูป ในมุมที่เขาต้องการให้ถ่ายให้แล้วเขาก็จะ capture รูปไปแล้วก็ไป estimate หลายๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นในภาพของตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าก็เป็นตัวหนึ่งที่มีโอกาสจะฟื้นตัวได้เช่นเดียวกันแล้วก็อาจจะยังฟื้นไม่ค่อยได้แรงนะครับดังนั้นก็ ตรงนี้เราก็จะพยายามมาเลือกกลุ่มที่มันอยู่ในช่วงของการฟื้นตัวนะครับแล้วก็ระยะสั้นเนื่องจากช่วงที่ผ่านมา1ปีที่ผ่านมาเนี่ยตลาดในฝั่งของยุโรปในฝั่งอเมริกาไปได้ค่อนข้างจะดีเพราะฉะนั้นตอนนี้มันค่อนข้างจะตึงโอกาสที่เราจะเห็นตลาดอเมริกาตลาดยุโรปเอง มีแรงทางกำไรสลับบ้างหรือว่าอาจจะอื้อๆตันๆไม่ค่อยไปไหนเนี่ยเป็นไปได้แล้วก็กลับกันเนี่ย relax ที่จะเกิดขึ้นในตลาดฝั่งเอเชียเนี่ยหรือว่าการฟื้นของตลาดในฝั่งด้านไทยกับทางด้านแถวๆนี้ในช่วง1เดือนหรือ2เดือนข้างหน้าเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้นะครับจุดสำคัญที่อยากจะให้ทุกคนไปมองดูก็คือว่าปีหน้าเนี่ย การลดดอกเบี้ยของเฟดจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะซึ่งถ้าในความคิดของผมก็คือเดือนตอนนี้ตลาดเองชิป expectation ของการลดดอกเบี้ยจากประมาณแถวกลางปีเนี่ยไปเป็นแถวแถวช่วงเดือน3แล้วนะครับถ้าเมื่อวานใครดูรูปด้วยกันเนี่ยน่าจะจำได้ นะน่าจะจำได้เดี๋ยวเปิดให้ดู เลยนะครับขออนุญาตรอสักแป๊บหนึ่ง แต่ตอนนี้ดอกเบี้ยตลาดเดิมจะคิดว่าจะลงเดือน5เดือน6ตอนนี้เดือน3แต่ต้องบอกว่าลงเดือน3เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับเพราะว่า เราจะเห็นว่าปกติแล้วอะตลาดหุ้นสหรัฐที่มันสามารถที่จะ ผ่านช่วงระยะเวลาของการเกิดไอตัวของ การเกิด recession ไปได้ก็คือการตรึงดอกเบี้ยเนี่ยต้องเกิดขึ้นได้นานพอครับแล้วก็การลดดอกเบี้ยต้องเกิดแบบค่อยเป็นค่อยไปแต่สมมุติว่าถ้าอเมริกาเนี่ยหยุดขึ้นดอกเบี้ยไปช่วงประมาณเท่าไหร่เดือน7ปีที่ผ่านมาใช่ไหมแล้วก็ถ้าสมมติว่าถึงเวลาแค่เดือน3ปีหน้าเนี่ยมันกี่เดือนเองไง9เดือนเองนะ5 6 7 8เดือนสมมติถ้าเป็นแบบนั้นจริงนะ <coughs> แปลว่าอะไรครับ แค่ 7-8 เดือนก็เริ่มลดดอกเบี้ยแล้วอันนี้ส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ดีนะ เพราะมันมักจะเป็นสัญญาณของการเกิด <coughs> recession หรือกลายเป็นว่าเฮ้ยอเมริกาเห็นแล้วว่ามันน่าจะไม่รอดว่ะต้องรีบลดดอกเบี้ยเพราะฉะนั้น จุดที่ผมมองก็เลยมองว่าตลาดเองจากนี้จะดีนะครับไปจนกระทั่งถึงกุมภามีนาเอ้ยโทษทีมกรากุมภาแต่พอถึงมีนาเนี่ยนั่นสำคัญมากเพราะสมมติว่าถ้าถึงมีนาแล้วเนี่ย ปรากฏว่า ลดดอกเบี้ยจริงอันนั้นอาจจะเป็นสัญญาณเตือนเลยนะว่าเฮ้ยมันมี someone know something before market know หรือเปล่ามีใครรู้อะไรว่ามันจะเริ่มไม่ดีหรือเปล่าเฟดมองเห็นอะไรที่ไม่ดีหรือเปล่าถึงต้องรีบลดดอกเบี้ยนะครับเพราะฉะนั้นในความคิดผมก็คือว่าเราก็จะสบายใจกับปีหน้าได้แบบที่ไม่ต้องมาประเมินความเป็นไปได้หลายๆอย่างเนี่ยจนกระทั่งในช่วง2เดือนแรกแต่หลังจากนั้นแล้วความเป็นไปได้หลายๆอย่างจะทำให้เราเริ่มมองยากขึ้นว่าปีหน้าจะเป็นสถานการณ์ที่แบบไหนจะเป็นลักษณะของการที่เกิด recession หรือจะเป็นลักษณะของการเกิด soft landing ซึ่งเราจะไปประเมินกันได้เนี่ยก็อย่างเร็วก็คือประมาณสักมีนาคมในปีหน้าฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้อีกนานก็เราก็ enjoy กับตลาดในช่วงเดือน2เดือนนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับโอเคถ้างั้นแล้วเราเลือกอะไรกันดีนะ ก็ จะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยหุ้นในกลุ่ม tech ก็ขึ้นมาดีนะ SOX ขึ้น 2.6% ใช่ไหม 6-7% แล้วก็ ตัวของทางด้าน HXC ขึ้น 1.15 ก็จะเห็นว่าหุ้นเมื่อวานหุ้นสหรัฐขึ้นไม่ได้ดีแต่ว่าหุ้น tech ขึ้นดีกว่านะแล้วก็ tech อเมริกาขึ้นดีกว่า tech จีนจะเห็นว่าเท็กซัสเนี่ยขึ้น 4.31 ก็ใครที่มองหุ้น tech ใครมองหุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์อย่าลืม 20 ธันวาคมนี้ติดตามงบของ Micron Technology นะครับเมื่อวานเราดูกันคร่าวๆนิดๆแล้วนะถ้าใครจำได้นะอยู่ไหนทำ Micron ไปไหนแล้วไม่รู้ หาไม่เจอ Micron อยู่ไหนเนี่ย นะผมไปดูที่หน้าไหนสักหน้าหนึ่ง โอเคเจอแล้ว Micron อันนี้ นะก็อย่าลืมนะ20 นี้ นะครับจะออกงบมานะว่าเป็นยังไงนะครับก็ช่วงที่ผ่านมางบไมครอนเนี่ย <coughs> มันติดลบก็จริงแต่มันคือการลบน้อยลงเรื่อยๆคือผ่านจุดที่แย่สุดแล้วแหละแต่มันยังไม่กลับมาบวกเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องไปฟังก็คือว่าตกลงแล้ว outlook ที่เขาจะให้ forward looking อ่ะมันดีขึ้นหรือยังมันสดใสมากพอหรือเปล่าแล้วมันจะดึงให้ sentiment กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันกลับมาได้หรือเปล่านะครับขณะเดียวกันสัปดาห์หน้าจะต้องติดตามอะไรครับวันนี้วันที่เท่าไหร่15แล้วนะ16 17 18 10สัปดาห์ละ18แล้วมันก็แปลว่าอะไรครับสัปดาห์หน้าการประกาศ SET 50 SET 100ที่จะเข้าที่จะออกรวมไปถึงการ introduce SET 50 SET 100ชุดใหม่ที่มี free float adjusted เนี่ยมีโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นนะครับก็ลองติดตามดูนะครับ <coughs> โอเค กลับมาสุดท้ายวันนี้เลือกอะไรนะครับก็2ตัวเล็ก <coughs> ที่เรายังชอบแล้วก็ยังโอเคอยู่นะ <coughs> ก็คือ EPG กับ ETL ครับ จะเห็นว่า EPG เองไม่ขี้เหร่นะ เริ่มตั้งหลักจาก Point of Control แล้วก็เริ่มปรับตัวขึ้นมาดีมี volume ด้วยนะครับแล้วก็ทรงต่างๆก็ดูโอเคเลยเพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่าราคาน้ำมันเองในช่วงสั้นไม่ได้เร่งตัวขึ้นได้มากๆเนี่ยน่าจะเห็น EPG เองมีโอกาสที่จะลุ้นในการปรับตัวขึ้นต่อนะครับในกรอบ AI ก็อาจจะไปลุ้นแถวใกล้10 บาทเลยแต่ต้องผ่าน ด่านนี้8 บาทต้นๆให้ได้ซะก่อนนะครับแล้วก็ ETL ครับ ETL เองก็เป็นโลจิสติกนะครับซึ่งเราก็เห็นว่าโลจิสติกเมื่อวานก็มีตัวที่เข้าตลาดใช่ไหม ANI นะครับแต่ว่าก็เปิดสวยนะแต่ว่าสุดท้ายตอนหลังก็ยังปิดไม่ค่อยดีก็พวกนี้บางตัวอาจจะต้องใช้เวลาแต่เราเห็นว่าอย่าง ETL เนี่ยสุดท้าย ลงมาแต่ก็ตั้งหลักแล้วก็กลับขึ้นมาจนใกล้ๆใกล้ๆตอนจะ IPO แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องบอกว่าก็น่าจะเห็นโอกาสในการที่จะฟื้นตัวขึ้นต่อในภาพใหญ่ๆของตัว ETL ได้ หุ้นในกลุ่มที่เป็นหุ้นใหญ่ๆจะเอาอะไรดีก็ CPO กับตัวCPO กับตัวอมนะก็ได้ครับ ก็ CPO เองก็จะเป็นภาพของการฟื้นตัวแล้วก็อย่างที่เราคุยกันนะครับว่ามันอยู่ในจุดที่ทำไมฮะ แถวบริเวณที่มันเป็นDe-rating ลงมาแล้วแล้วก็อยู่ในจุดที่น่าจะมีโอกาสฟื้นตัวนะครับรวมไปถึงตัวของทางด้าน ติดล้ออย่างเงี้ยนะครับหรือว่าจะเป็นอมนะก็ได้นะ คือใครชอบตัวเล็ก ก็เลือกอมนะได้ เพราะเราดูกันแล้วเมื่อกี้ว่าเอ้ยมัน de-rating จนระดับ PE ที่มันใช่แล้วนะแล้วก็น่าจะมีโอกาสฟื้นต่อให้ฟื้นขึ้นไปถึงระดับแถวแค่ PE ที่มันพอได้ก็สัก2บาทกลางๆ3บาทแถวนั้นนะครับส่วนตัวของติดล้อใช่ไหมติดล้อ ก็เช่นเดียวกันนะครับก็อยู่ในจุดที่เฮ้ยเริ่มเกิดทำไมครับ ภาพ positive ผ่าน ตรงนี้ด้วยผ่าน point of control ด้วยซึ่ง19ไป23ก็เท่าไหร่4บาทอีก4บาทก็27ก็แปลว่าโอกาสที่จะไปลุ้นในโซนแถว26 27ก็มีนะสำหรับตัวติดล้อนะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่าภาพระยะสั้นๆก็จริงๆแล้วถ้าจะเลือกปาเป้าอ่ะขึ้นมากขึ้นน้อยขึ้นเร็วขึ้นช้านะครับแต่น้อยที่สุดเนี่ยให้เห็นภาพว่าเราจะเลือกแบบอย่างนี้ได้ในช่วงประมาณ1เดือนข้างหน้าที่มันแบบไม่ค่อยต้องมองอะไรมากแต่ว่าหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่ต้องบอกก็คือว่า ในภาพใหญ่6เดือนนะถึง9เดือนก็ยังต้องกลับมามองหุ้นประเภทที่หนี้ต่ำกระแสเงินสดดีแล้วก็ปันผลสูงเพราะว่าตัวสำคัญศัตรูสำคัญที่จะเป็นคู่แข่งของหุ้นในปีหน้าไม่ใช่หุ้นอื่นๆด้วยกันแต่เป็นตัวทางด้านตราสารหนี้หรือว่าบอนด์ซึ่งผลตอบแทนพันธบัตรที่สูงๆจะเป็นตัวที่ทำให้ลดทอนความน่าสนใจของการลงทุนในหุ้นนะครับ โอเคนะครับก็วันนี้คร่าวๆน่าจะประมาณเท่านี้นะครับ <coughs> ทีนี้ ไม่แน่ใจว่าพี่เจนจะยังไงเพราะพี่เจนยังไม่ได้เข้ามานะครับเช้านี้ทางด้านของตัวทีมงานที่ดูแล การไลฟ์ไม่สบายลาป่วยนะครับผมก็เลยมาตั้งไลฟ์เองนะครับทีนี้เห็นตอนนี้ยังพี่เจนยังไม่ได้เข้ามาก็เลยไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวแกจะยังเข้าหรือจะมีรายการในช่วงเช้าหรือว่า จะยุติไปเลยนะครับก็เดี๋ยวเรารอแกอีก1นาทีแล้วนะเดี๋ยวถ้าไม่มายังไงเดี๋ยวผมอาจจะขออนุญาตปิดรายการแล้วนะครับแล้วก็อาจจะไปพบกับพี่เจนในช่วงทางด้านช่วงบ่ายแทนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับก็โดยรวมๆตลาดไม่ได้ดูแย่หรือไม่ได้ดูแบบเรียกว่าเลวร้ายมากเป็นพิเศษนะครับแล้วก็จากนี้ไป2สัปดาห์ข้างหน้าก็คงจะเริ่มเงียบๆแล้วเพราะว่าอย่าง ปกติแล้วในทุกเช้าเราจะมีการประชุมกับทางด้านของตัว เซลล์ที่ต่างประเทศนะครับที่สิงคโปร์นะครับแล้วก็ที่ในภูมิภาคนี้ซึ่งเรามีสาขาอยู่เราคุยกันทางด้านของประเทศอินโดนีเซียกับทางด้านของตัวมาเลเซียด้วยปรากฏว่าวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของปีนี้นะเจออีกทีปีหน้าเพราะว่าพอ2สัปดาห์สุดท้ายทุกคนก็จะเริ่ม <coughs> activity ก็เบาบางแล้วทุกคนก็ลาหยุดบ้างอะไรบ้างดังนั้นก็ในช่วง2สัปดาห์ข้างหน้าตลาดเองก็คงจะเป็น สบายใจอย่างหนึ่งว่าอย่างน้อยสุด activity ของฝั่งต่างประเทศหลายๆอย่างเนี่ยก็คงจะลดลงไปนะครับแล้วก็ถ้ามันไม่ได้มีอะไรที่แย่จริงเราควรจะเห็นตลาดที่ สอดคล้องกับมุมมองที่เราคุยกันมาตลอดในช่วง 1 เดือนนะแต่จริงๆมันก็ลงมานะว่าในช่วงปลายปีต่อต้นปีเราก็ยังคงมอง positive relief rally ที่เกิดขึ้นจาก disinflation นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็พบกันแล้วก็เดี๋ยวถ้าพี่เจนมีรายการมีอัปเดตยังไงคงจะมาอัปเดตทุกท่านน่าจะเป็นในช่วงบ่ายซะมากกว่าครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ